กลิ่นหอมชวนหิวมาแต่ไกล สวัสดีค่ะ พบกับช่องครัวบ้านโรส วันนี้โรสชวนทำเมนูเพื่อสุขภาพ ต้มส้มปลากระพง เมนูทำง่ายและอร่อย ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกับโรสด้วยนะคะ ทำเครื่องกันเลยค่ะ เกลือเม็ดใหญ่เล็กน้อย ตามด้วยพริกไทยขาวลงไปในครก เราจะโขลกส่วนผสม2อย่างนี้ให้ละเอียด เมื่อละเอียดดีแล้วตามด้วยขิงแก่ซอยตามชอบ จากนั้นเราก็จะใส่กะปิและรากผักชี เมื่อโขลกละเอียดตามด้วยหอมแดง รสใช้วันนี้10หัว ได้มาแล้วค่ะเครื่องต้มส้ม จากนั้นเราก็จะตั้งน้ำเปล่าให้เดือด ใส่เครื่องต้มส้มที่เราโขลกไว้ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียกข้นๆ2ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลา2ช้อนโต๊ะ ชิมรสชาติกันค่ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวนำได้ที่แล้ว ใส่เนื้อปลากระพงลงไป ขั้นตอนนี้ระวังหน่อยนะคะ เดี๋ยวน้ำที่เดือดจัดจะกระเด็นโดนมือ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ เนื้อปลากระพงรสให้ที่ร้านทำเป็นชิ้นๆให้ สับหั่นให้เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ เมื่อทุกอย่างชิมรสทุกอย่างโอเค เราก็จะโรยด้วยขิงแก่ซอย ต้นคื่นฉ่าย ต้นหอมเป็นอันว่าเสร็จค่ะ เมนูนี้ทำง่าย และดีต่อสุขภาพดีกับคนทุกคนในครอบครัวเลยค่ะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่ารับประทานมาก เนื้อปลากระพงนุ่มๆ มาตักใส่ถ้วยเลยค่ะ กลิ่นหอมจริงๆเลยค่ะทุกคน ข้าวสวยร้อนๆ ทานกับ ต้มส้มค่ะ ลื่นคอซดน้ำซุป หอมเครื่องสมุนไพร หอมขิงนะคะ เป็นอันว่าเสร็จค่ะ เมนูต้มส้มวันนี้ พร้อมเสิร์ฟให้กับทุกคนในครอบครัวค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณ ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กับโรสด้วยนะคะ นี่มาดูกันเต็มๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เมนูต้มส้ม เมนูของวันนี้ หอมจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปอีกครั้งนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า รอติดตามเมนูใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ